ครับผมยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับผมเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องนะครับผมพบพอผมกับบ่าวอาทิตย์นะครับผม อ่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกย่อยกสะดุ้งครับก็อยู่ประมาณนี้แหละครับข้างถนนนี่พี่น้องนี่อ่าขี่ไก่มาพอดีอ่ามาพ้อเพิ่นอ่ามาเบิ่งจังหวะแรกครับพี่น้อง เป็นจังได อุ้ยนี่เด้ปลาขาวครับพี่น้องก็พอได้เก็บอยู่เด้ครับ เอาครับพี่น้องนี่ครับ มาพ้อกันกับหน้าหยังก็ครับนี่ หน้า หน้าหยังก็ครับ
ครับครับ
น้าสาวบ่
บัสค่ะบัสบัส
น้าบับ
จ้า
อ๋อครับอยู่บ้านพนทองเขานี่บ่
อยู่ทั้งสอนค่ะ
อยู่พังซ้อนนะครับเนาะนะครับผมกับเพิ่นว่าเพิ่นเป็น เอฟ ซี ไทยอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับ กับพอดีมาพ้อเพิ่นขี่ไก่มาพอดี เห็นเพิ่นยกถือกปลาอัน ปลาตองว่าหั่นเนาะตัวบักใหญ่พี่น้องครับผม นี่ครับก็อยู่ทงไฮ่ทงนาเฮานี่แหละครับธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนะครับผมก็ อ่าวิธีหากินหาอยากของชาวบ้านเฮานะพี่น้องเนาะนะครับ วิถีบ้านๆของบ้านเฮานี่แหละพี่น้องสิเป็นจังไดมาเบิ่งกับกันครับพี่น้อง มันอยู่โอ้มันเป็นปากท่อบ่นี่ครับได้แท้
จ้าปาก
อ๋อ เขาบ่ อันนี้บ่เขาปานใดนะครับผมก็พอได้ตักอยู่ครับ กระดุงสองเส้นบ่ครับ
จ้าไปอยู่ค่ะซึ่ง
โอ้พอได้พอได้ตักพอได้เก็บอยู่ครับนี่ นี่ครับ อ่านี่ครับไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้ ฝนตกบ่ขึ้นมัดขึ้นนะครับผมหลังจากพายุเข้านะครับ ก็เดี๋ยว อ่า พาพี่น้องไปเบิ่งครับเพิ่นว่าถึกอยู่ไสก็ครับนี่อยู่ว่าหม่องนี้เนาะบ้านพังบ้านนั้น บ้านโพนทอง ลุ้นกันครับพี่น้องเดี๋ยวถึกจากจากอยู่ประมาณเท่าละบาทละโลบ่บาทละครึ่งโลบ่เนี่ยเนาะคันว่าจากจากนี่ เนาะ เดี๋ยวถ้าเจ้ากันเดี๋ยวเขาจะไปไปเบิ่งสักก่อน อุ้ยปลาคอปลาคอเขาปลาคอเขาอุ้ยปลายังอีกขึ้นครับอุ้ยปลาปลาขาวอีแป้ง เอาพอได้เก็บอยู่ครับพอได้เก็บอยู่ อุ้ยปลาคอกับเขาแล้วครับพี่น้องบุ้ยครับผม เอา ตะมันอยู่ตะมันอยู่ครับ อ่าครับผม
ปลาก็อยากออกกล้องเนาะ
เออพอดีเดินถึกจังหวะ ครับผมอ่านี่งามๆครับผม ถึกปลาคอพี่น้อง เนาะครับผมนี่ครับกะ เมื่อนี้ฝนยังจะตกอีกมาอีกอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับนี่นะครับ พอดีขี่ไก่มานะครับไก่ถนนมา เห็นรถยกขึ้นนะครับป้อนแล้วบ่
ทันบ่
ค่อยๆค่อยๆป้อนบ่อุ้ยเขาอยู่ครับผม
มันบ่อนละเด้บางหัน
ส่วนมากก็จะเป็นปลาไอ้กระเดือดแน่ปลา ขาวปลาเข็ง
เกี่ยวบ่ได้แล้ว
ปลาร่วมเนาะครับเนาะ
ตัวหารถทนตัวบัน
นะครับ
ที่แรกว่าสิย้อนเอา
อยู่ไสครับ
ยังว่าหลานบอกอยู่หลานบอกอยู่หลานมาบอกไปหัน
อืม
หลานมาบอกอยู่ไปหันว่าอาไปคุณพะนะ
เขาว่าได้บาทละถ้วยว่าซั่น
แม่นอันนี้เอาตักนี่ตักนี่เครื่องตักพะนะเขาว่า
อืม
เป็นตะมัน
ปาโธ่
พุ่นบ่อนมาเอาตัวง่ายพุ่นไหม ตะกอนล่ะ
เออ ปลาสิลงแล้วเนาะนี่เนาะมันมันมันล้มเหรอมันอวยมันปลาจะอวยเหรอ
ปลาออกจากสา
ครับ
บัวบัวลอยมามันก็ลงเลย
ครับ มายกขึ้นเลยครับนี่ มาซ้อนี่ละพอดีละงามแล้วปึ๊บ
ติ่นตรงเนาะว่า
อืม
ไปพุ่นแล้ว
หุ่นโดดแล้วบ่ มันเอาไปไกลๆจักหน่อยมันมันพัดเข้าไปบ่
จ้า มันขอทอ
โอ้ นี่ครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับก็
อุ้ยนั่นน่ะ
หากินแบบ
เห็นโตมันพร้อม
ธรรมชาติ ปลาบ่อนยุบๆๆๆมาอยู่ครับนี่ครับพี่น้องนะครับ เอานี่ทางพุ่นเด้ครับทางพุ่นก็บ่อนดี ครับบ่อนทางพุ่น
พี่ก็มีแต่ผูก
นะคุณพี่น้องเดี๋ยว
ข้างหน้าเขาก็มีแต่ปลา
ไปเบิ่งอีกครับอีกบ้านหนึ่งเขาเจ้าว่าถูกอยู่ว่าซั่น ฮึบเป็นได นี่ปลาเข็งบาดนี่พี่น้อง ปลาเข็ง
เอาสรุปไม่ยก
มันเดือดร้อนมาอีกแล้ว
ไสเฮ้ยบ่อนมาแล้วพุ่น พี่น้อง กำลังบ่อนมาแล้วพุ่นครับบ่อนมาแล้วบ่อนมาแล้ว พูดปลาปลาเฟียมาทางข้างๆนี่เนาะ เอานี่ครับพี่น้องเบิ่งกันไปจนๆครับผม หากินหายากพี่น้องเอ้ยนะครับวิธีของบ้านๆเฮาครับหลังจากฝนตกมานะครับ ก็ เฮ็ดให้ในน้ำในในในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องนะครับก็นี่ล่ะแม่นอีหลีครับพี่น้องนี่ อ่า ตอนนี้คือ ในน้ำมีปลาในนาก็มีน้ำครับพี่น้องนี่ครับผมน้ำหลายครับท่วมสิท่วมเขาสิได้เกี่ยวง่ายบ่บุครับนี่ <laughs> ในน้ำมีปลา <laughs> ในนามีน้ำครับตอนนี้ <laughs> เออเอา ครับจังหวะนี้เป็นจังได เอออุ้ยปลาหยังครับปลาคอปลาคอน้อยเขาอีกแล้ว อุ้ยเขาดีแล้วพี่น้องเนาะนี่ครับ อืมพี่น้องครับเดี๋ยว อ่า พอได้เก็บอยู่เลยครับซ้ำที่ได้กินในยากินเนาะอืมครับผมนี่ครับหากินแบบบ้านๆของเนี่ยพี่น้องครับผม
ระเบิดติ
อ่า เอา ฮะ
ยางรถแล้วระเบิดติ
สิว่าแม่นอยู่บ่คือดังเติบเพราะมันมาจุดกระโพกบ่ เนาะคือส่งดังเติบแล้วจอดบ่
จอดนะ
เออสิแม่นล่ะ โอ้ยสิแม่นล่ะ
ไปต่อแล้ว
ดังตับอยู่ โอ้บอลบักใหญ่มาเห็นปะน่ะ
โอ้บ่รู้
เขาบ่เฮ้อ
เอาบ่ลองเบิ่ง
เอาเด้อค่อยๆขึ้นจ้อยค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นโอ้ยยกแห้งโพด
ลองเบิ่ง
เขาอยู่ครับปลาหยังเนี่ยปลาลดปลาลดปลาลด
รถ
ปลาขาวโอ้ยเสียดายที่ว่าเขาบอลบักใหญ่พี่น้อง อืมปลาลดเขา
ฟังดีกับบ่อนนะ
ปลาโตพี่น้อง
รถมีอีก
เออเอาลงไปไกลๆจังหน่อย
มาฟังนี่
เออ เมียน แล้วว่าสิไปเอาสะดุ้งน่ะหน้าว่าคั่นนะสิว่ามันสิไปยกทางนั้นติ
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
คิดว่าเราสิไปเอาสะดุ้งล่ะ
มันแค่เขามันไม่ตังบ่ลง
อืม แล้วนี่เป็นไฮนาเหมือนบ่ครับเนี่ย
จ้ะ
อ๋อมันเป็นหญ้านะบ่ได้เนาะอันบ่
จ้ะ
เป็นหญ้าพี่น้องเป็นหญ้า อุ้ยพ้นแล้วเข้ากลางเข้ากลางนี่ค่อยๆขึ้นบัดแรก ทันบ่ ปึ๊บเอาปลาเข็งพี่น้อง เอา อู้เข้าบาดละสี่ละหายเด้อครับปลาเข็ง เฮ็ดปลาแดกเนาะซุมื้อเนาะ
จ้ะ
หมกก็แซ่บเด้อซ้ำนี่ บ่ได้อัน ไผ่ก้างยากเลยนี่ยำเลยรุ่นนี้เนาะ <laughs> ยำเลยครับอีหลีครับก้างอ่อนปลาเข็งซ้ำนี่แซ่บอยู่เด้อครับ อู้พุ่นน่ะปลาเรา มายกแต่เช้าบ่ครับนี่
จ้ะนี่ค่ะ
ปลาโธ่เดี๋ยวจะขอเบิ่ง ปลาเพิ่นพี่น้องว่าสิเป็นจังไดครับ ครับผม ถึกบาทละถ้วยอยู่ติ
เนี่ยต้องมาถือหลาย
อืมเราสิไปพุ่นบ่ผมว่าสิไปบ้านอันนาดีว่าซั่นเพิ่นว่ากำลังถือคักว่าซั่น
ไปข้าวเดียวหรือว่าไปใกล้ๆ
นี่เนาะใกล้ๆเนาะเฮาได้มานี่แล้วเนาะ อ่า นี่มาฮอดนี่ถ่ายเอาหน้าเพิ่นก่อนครับผมมาเบิ่งกันพี่น้องจังหวะนี้ ถือปวดๆนี่นะแม่พี่น้องมาอีกแล้วอุ้ยบาทละสามพี่น้องบาทละสี่พี่น้อง
รถก็มา
พอได้ตักอยู่เด้พี่น้อง นี่แหละครับผม
คุณน่ะเริ่มมาอีกแล้ว
อืม เออเอามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพี่น้องครับผม ครับก็ได้เก็บอยู่ครับพี่น้องนี่ ทุกบาทอยู่ดอกพี่น้องนี่ นะครับก็คือหากินแบบบ้านๆของเนี่ยพี่น้องนี่ครับบรรยากาศแบบนี้ก็หาเบิ่งยากอยู่ครับ บรรยากาศบ้านๆครับตึกสะดุ้งอยู่ข้างถนนเฮานี่แหละพี่น้องนะครับ พิกัดกับบ้านไอ้ โพนทองนำบ่นี่เนาะ
จ้าเพิ่น
ครับผมบ้านโพนทองนะครับ ขี่ไก่แล้วพอดีพ่อปาน โอ้ยเขาบ่นอนบ่อนมาแล้ว ค่อยๆขึ้นบัดแรกปึ๊บ โอ้มันค่าอันนี้อุ้ยบัดจังหวะนี้ยังถือครับพี่น้องอุ้ยจังหวะนี้ยังจัง เอ้ยสิบ่แม่นบาทอู้บ่เข็งใหญ่แม่ทอบักยังพุ่นพี่น้อง ป๊าดทอผมครับ ตอนซ้อนครับพี่น้อง สุดๆครับผม โอ้แต่มันเอามันของตัวบัดนี้เดี๋ยว ย่างไปเอาออกจากบาทนี่เป็นหยัง
มันมันเลิกไหมค่ะ
เต้
จ้ะ
โอ้เจ้าเจ้าก็ยกยกเบี้ยงเอาทั้งหมดจังได นี่ครับพี่น้องถือบาทว่าคั่นโอ้เต้นยงยางยงยางนะพี่น้อง แต่สะอ่อนอยู่ครับ เอานี่ครับปลารวมนี่พี่น้องนี่ปลาแบบปลาเข็งปลาคอ ปลาตองยังถือเครื่องเมื่อกี้นี่ปลาโท ปลาตองผมว่าแม่เกือบกิโลครึ่งโลอยู่ครับเมื่อกี้นี่นะครับ มาเป็นบาทบอลนุ่มๆมากแต่เบิ่งดูพี่น้อง จังหวะนี้เบี้ยงออกทางพุ่นจังหน่อย จังหวะนี้เป็นไงอุ้ยเขาอีหลีพี่น้องเขาอีกแล้วพี่น้องปื๊ดจังหวะนี้ปลาข้อน้อย
เขาบ่จ้ะเขา
<laughs> เขาดีเลยพี่น้องเบิ่งดู
ปลาลูกคอก
อุ้ยครับพี่น้องเบิ่งครับ บอกเบิ่งนะครับปลาข้อน้อยพี่น้อง เอ้ยเป็นตะมันอยู่เด้พี่น้องเอา เอาอีกจักบาทกันผมว่าจะปิดคลิปเอากำลังมันพี่น้อง <laughs> เออเอานี่ครับ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งแน่อันอันอัน อันใดเท่าใดครับน่ะ
จ้ะเดี๋ยว
ครับ โอ้เดี๋ยวเบิ่งแต่ช่องผู้อื่นมาบัดนี้มาเบิ่งป้าดตัวได้หลายตัวได้นี่ เครื่องถุงเขียวเลยไหมครับพี่น้อง ปลาหยังปลาตะปลาขาวปลาตะเพียนก็ถือตัวนั้น ตะเพียนเนาะ
จ้ะ
โอ้ยเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งดู เครื่องอันนี้แหละครับ เบิ่งดูครับผมปลาโธ่ เอานี่ครับมาตึกแต่ประมาณเดี๋ยวสองชั่วโมงได้ปะ
จ้ะได้อยู่จ้ะ
อ่าประมาณสองชั่วโมงนะครับเนาะ ฮะเอาแช่น้ำไปก่อนมันจะตายครับ ฮะปลาโธ่มานอยู่นี่ครับผมนะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวอีกจักบาทเนี่ย อ่า เบิ่งจังหวะนี้พี่น้องเอ้ย ครับเบิ่งพี่น้องเอ้ยชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องกด Subscribe ไว้นะครับผมอ่าแจ้งเตือนไว้ว่าคลิปใด เด็ดๆจะบ่พลาดนะครับการรับชมนะครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม บางคนก็นอนเบิ่งเสมอเลยพี่น้องนะครับที่ไปตึกใส่นอไปถึกใส่นอท่านว่า มาอีกแล้วเขาว่าจังหวะนี้ มาคือเก่าพี่น้องเขาคือเก่านะครับผมพอได้เก็บนะครับผม โอเคครับผมชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยพี่น้องครับผมอ่าผมบาอาทิตย์อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม